ก็ลงดินแล้วเรียบร้อยนะครับ <laughs> ต้องขออภัยอะเมื่อกี้กลัว เขาหลุดนะครับ จากดินที่แต่ว่าสึกรากเขาจะ ล้อมต้นเขาไว้นะครับ ก็เลย สบายผมนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราก็ ลงดินนะครับ ลงดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับว่าเราจะได้ ข่ามากินนะครับ กินกันนะครับ ในสวนครับ นี่ครับ เพราะว่า ตอนแรกว่าจะยังไม่กะลงดินนะ แต่ปรากฏว่าใบเขาเหลือง นะครับ ก็โอเคครับนะประมาณนี้ เขาก็จะอยู่กับเราง่ายนะ ปลูกง่ายอยู่นะครับ โอเคครับ นี่ครับ ก็เรียบร้อยครับ เกษตรวิถีบ้านๆนะครับ อยู่ในบ้านเราก็ทำ สวนเล็กๆของเราไว้นะ อันนี้ก็เป็นการปลูกนะครับ ต้นข่านะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้ายังไงก็ ฝากติดตามช่องเจนวาไรตี้ทำตามเขาดูด้วยนะครับ วันนี้ก็มาในส่วนของตัว เกษตรในบ้านนะครับ ก็เป็นวิถีบ้านๆนะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะได้ มีความสุขในการชมคลิปวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ